ขั้นตอนต่อไปนะคะคือการถีบแล้วนะนะนวดเก็บแล้วถีบแล้วตอนนี้ขั้นตอนที่สามแล้วนะจะถีบแล้วนะคุณลูกค้าอ่า วิธีถีบเราทำอย่างไรนะคะขาลูกค้าวางเป็นเลขสี่อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราเก็บขาด้านในก็จะอยู่ในท่านี้อยู่แล้วนะคะเราก็ต่อท่าถีบได้เลยนะคะนั่งขาด้านนอก ของ ขอโทษนะอาจารย์ไม่ได้ใส่ถุงเท้า อ่ะใช้ขานี้นั่งเฉียงสี่สิบห้าองศาเล็กน้อยนะคะอาจจะเข้าวงในแต่เออเออบอกก่อนเนาะว่าที่เรานวดเนี่ยเป็นนวดเชลยศักดิ์แต่ถ้าสุภาพนวดเชลยศักดิ์ ถ้ามีท่าไม่สุภาพเราจะตัดออกอย่างเช่นเข้ากลางเข้านวดขาด้านในอะค่ะที่นวดขาด้านในนั่งอยู่ด้านในวงในอะคือไม่สุภาพเราจะตัดออกนะคะเราไม่ทำแล้วนะเราจะนวดด้านข้างคล้ายๆกับราชสำนักแต่ไม่ใช่ราชสำนักนะคะ อ่ะดูนะ อันนี้ยังได้อยู่ยังสุภาพอยู่ เราจะใช้เท้าข้างหนึ่งเกี่ยวไว้นะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวขาลูกค้าไว้ส่วนขาอีกข้างหนึ่งเราจะใช้วิธีใช้ถีบเขาเรียกถีบนะแต่ก็คือเหยียบนั่นแหละค่ะเหยียบไปจุดที่หนึ่งเหยียบไปจุดที่สองเหยียบไปจุดที่สามก็คือถีบไปจุดที่หนึ่งถีบไปจุดที่สองถีบไปจุดที่สามเรามาดูส่วนขานี้เราเกี่ยวหนีบเข้าหากันค่ะลักษณะนี้นะอ่ะดูนะ วิธีการนั่งก็คือนั่งเฉียงสี่สิบห้าองศาเนาะส่วนมือด้านนี้เราเกี่ยวใต้ข้อเข่าลูกค้าไว้ มือข้างนี้เราก็จับไปที่ข้อเท้าไว้แล้วขาด้านนี้เราเกี่ยวขาด้านนี้เรายันออกไปค่ะถีบไปค่ะนี่ค่ะ ที่หนึ่งนะ อ่า จุดที่สองอยู่ตรงกลาง จุดที่สองข้างนี้ก็อย่าลืมเกี่ยวไว้นะ อ่าจุดที่สาม อ่าพอจุดที่สามเห็นไหมเห็นขาอาจารย์ไหมขาอาจารย์จะแบบตรงแล้วเห็นไหมคะอ่า จุดที่สองกลับมาค่ะ อืม จุดที่สามกลับมาค่ะ อ่าเสร็จแล้วนี่คือถีบต่อไปต่อเลยนะนวดเก็บถีบยันต่อไปจะยันเลยนะคะ ขาข้างนี้ตั้งไว้ค่ะตั้งไว้นะแล้วเราอ่าตัวเราจะต้องมานั่งตรง ย้ายก้นมาค่ะ นั่งตรงแล้วขาตั้งขึ้น ขานี้ล็อกไว้ค่ะขาด้านในนะคะใช้ขาด้านในล็อกไว้เอาส้นล็อกกับก้นลูกค้าไว้นะคะ แล้วอยู่ให้มั่นนะคะมือ support ที่ข้ออย่าลืมค่ะลักษณะนี้นะคะเราจะไม่จับปลายเท้านะคะเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องข้ออ่ะดูชัดๆดูนะคะส่วนขาด้านนี้นะคะเราจะใช้ช่วงบริเวณส้นเท้าค่ะเห็นไหมคะเบี่ยงเข้าไปอ่ะดูนะจะได้เห็น อ่ะแล้วก็ ดึงค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าถีบแล้วก็ยัน เนี่ยค่ะยัน จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สามทับกันเลยค่ะจุดที่สามทับกันแล้วก็ดึงมาเลย กลับขึ้นมาจุดที่หนึ่งเอ้ยจุดที่สอง แล้วก็มาจุดที่หนึ่ง นวดเก็บถีบยันแล้วสาวแล้วนะจะสาวแล้วนะอ่ะสาวทำอย่างไร ตั้งเท้าลงตัวหมอก็ลุกขึ้นคุกเข่า หนีบไปนิดนึงตรงนี้ค่ะเดี๋ยวคนไข้จะเอ้ยเดี๋ยวลูกค้าจะเตะเรา <laughs> นะคะคราวนี้พอสาวนะคะต่อเนื่องเลยพอสาวเนี่ยมันจะมี อ่าที่เราเรียนทฤษฎีกันไปอ่ะนะก็คือมีเส้นด้านนอก มีเส้นด้านนอกเราก็จะใช้มือเกี่ยวอย่างนี้ แล้วก็มีเส้นด้านใน เส้นด้านในก็จะฝั่งนี้อ่ะเรามาดู เส้นด้านนอกเกี่ยวนี้ค่ะเวลาเกี่ยวนะคะอย่าใช้เล็บนะใช้ตรงบริเวณจรมือเนาะจรมือ นะคะอย่าใช้จิกอย่างนี้ไม่เอานะใช้ตรงจรค่ะอ่ะดูนะนี่ค่ะล็อกเข้าไปนะคะดึงหนึ่ง แล้วก็เบี่ยงมาใน สองไต่ขึ้นมาค่ะ สาม สี่ กลับค่ะ ทำไปกลับค่ะ อืม เนี่ยเราก็ได้กล้ามเนื้อ ด้านข้างๆน่องนี่ค่ะอ่า ด้านนอกกับด้านในไปแล้วนะเหลือตรงกลางค่ะเส้นกลางน่องเลยกล้ามเนื้อน่องเลยใช้มือ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงเหมือนกันค่ะอย่าจิกใช้ช่วงนี้นะคะดูนะคะเนี่ยค่ะ ปึ๊บแล้วเราก็ดึงจุดที่หนึ่ง ตั้งเข่าขึ้นค่ะจะได้ไม่เมื่อยสองพร้อมๆกันเลยนะคะ สาม ไปกลับ นะคะจับสอง กลับมาจุดที่หนึ่ง เวลาเรานวดเราต้องเก็บด้วยดังนั้นเมื่อกี้เรานวดเสร็จเราต้องเก็บเก็บยังไงใช้อุ้งมือเราก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะหนีบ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 เนาะอ่ะดู เห็นไหมคะโดนแล้ว ล็อก หนีบหนึ่ง หนีบจุดที่สอง หนีบจุดที่สาม หนีบจุดที่สอง หนีบจุดที่หนึ่งแล้วตรงกลางล่ะกลางเส้นน่องล่ะ เราก็ใช้ประสานอย่างนี้แล้วก็ใช้ช่วงนี้ดึงเลยค่ะดึงขึ้นดึงขึ้นเลยเมื่อกี้เราใช้หนีบคราวนี้เราใช้ตรงนี้ดึงเลยค่ะตรงกลางนี่ไงเห็นไหมแล้วก็ดึงเลยค่ะเนี่ยดึงหนึ่งจุดที่หนึ่งจุดที่สองเป็นการคลายไง ทำเขาเจ็บแล้วก็ต้องโอบเขา อ่า จบขาท่อนล่างดูขาท่อนบนนะคะอ่าเรามาดูขาท่อนบนเหมือนกันนวดก่อนแล้วค่อยเก็บ เส้นด้านนอกเส้นด้านในนะด้านนอกด้านในนะอ้าวดูวิธีนวดก็เกี่ยวเหมือนข้างล่างเลยเหมือนน่องเลยเกี่ยวนอก เกี่ยวในดึง เกี่ยวนอกดึงเกี่ยวใน ดึงเกี่ยวนอกดึงเกี่ยวในขึ้นมาดึงเกี่ยวนอก เกี่ยวใน อึ๊บเหลือตรงไหนคะ เหลือตรงกลางทำไงเหมือนเดิมเนี่ยนะคะแต่อย่าจิกเนาะนี่ค่ะ กดจุดที่หนึ่ง สอง สามกลับ อ่านวดเสร็จต้องทำยังไงต้องเก็บ เก็บก็คืออุ้งมือฟึบ นี่ค่ะเก็บ ด้านนอก เส้นนอกก่อน เก็บ คราวนี้ถามว่าบีบเฉยๆอย่างนี้ได้ไหมได้ แต่ที่ครูบอกก็คือให้แต่งรถมือหน่อย เพราะฉะนั้นเราต้องแต่งรถมือก็คือมีการกดแล้วก็คลึง อ่าเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันและ นี่แหละ นะคะ อ่าก็จะสบาย กว่ากดเฉยๆอ่ะคราวนี้เหลือตรงกลางตรงกลางก็เหมือนเดิมค่ะแล้วก็กดแล้วก็ดึงเหมือนเดิม เห็นไหม กดแล้วก็ดึง อ่าแต่งรถมือหน่อยไหมแต่งรถมือเราไม่กดเฉยๆแล้วก็คลึง แล้วก็ดึงคลึง แล้วก็ดึงจบค่ะอ่าทุบนิดนึง อืมจบคราวนี้เราจะเปิดปิดประตูลม อ่า จริงๆแล้วมันมีท่าเสริมนะคะแต่เราจะ เอาไว้เสริมตอนอีกขั้นตอนหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเรียนท่าพื้นฐานนี้ก่อนและเดี๋ยวขั้นตอนท่าเสริมนั้นครูจะต้องดูว่าผ่านท่าพื้นฐานก่อนแล้วค่อยทำท่าเสริมให้นะคะดังนั้นเวลาเราไปสอบระดับหนึ่งนะเราก็นวดครบสเต็ปพื้นฐานหนึ่งแบบนี้ก่อนแล้วก็เปิดปิดประตูลมเลยนะคะอ่าเวลาเปิดปิดประตูลมนะคะพอนวดเสร็จปุ๊บนะคะเบะขาออกเล็กน้อยนะคะ คุกเข่าขึ้นมาอยู่ระดับเข่าของลูกค้านะคะใช้นิ้วนางแตะไปที่หัวตะคาดนะคะมันจะเป็นปุ่มขึ้นมานะคะปุ่มกระดูกหัวตะคาดขึ้นมานะคะแตะเข้าไปแล้วเบี่ยงเข้าไปสี่สิบห้าองศา อืมนะคะ แล้วก็ใช้อีกมือนึงประกบ เพื่อให้ได้น้ำหนักนะคะแล้วก็กดทิ้งไว้นับหนึ่งถึงสี่สิบพอนะคะเพราะว่าข้อห้ามข้อควรระวังคืออันนี้เขาเรียกว่าเปิดประตูลมเนาะเปิดประตูลมห้ามเกินสี่สิบห้าวินาที นะคะนับหนึ่งถึงสี่สิบก็พอค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเรานับช้าหรือนับเร็วกว่าเข็มนาฬิกาหรือเปล่าเนาะ อ่าพอได้สี่สิบแล้วค่ะค่อยๆปล่อยมือออกถ้ากดโดนเส้นเลือดนะคะมันจะร้อนวูบ ร้อนไหมจ๊ะ อ่านะคะดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของการเปิดปิดประตูลม อ่าดีอย่างไรและทำไมเราถึงเปิดปิดประตูลมเราเรียนกันมาแล้วอยู่ในภาคทฤษฎีก่อนที่จะได้ลงปฏิบัตินะคะโอเคนะอ่า อันนี้คือจบ นวดขาด้านซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นพอเรานวดขาด้านซ้ายเสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มนวดขาด้านขวา นะคะตอนนวดขาด้านขวาเนี่ยเราเริ่มจากไหนก่อนเราก็ต้องเริ่มด้านในก่อนเหมือนที่เราเริ่มขาด้านซ้ายเลยดังนั้นเรายังอยู่ด้านซ้ายอยู่เราก็จะต่อนะคะต่อขาด้าน ขวา เลยแล้วทำทุกสิ่งอย่างเหมือนกับขาด้านซ้ายเลยค่ะเริ่มตั้งแต่อาครูทวนให้นะเริ่มตั้งแต่ นวดเท้าสามเส้น ไปกลับแล้วก็นวด ขา สองเส้น ไปกลับนวดเสร็จแล้วก็เก็บเก็บ เก็บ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 ขาด้านใน แล้วก็ เก็บ ขาด้านนอก แล้วก็เวียน ไปยืนด้าน นอก อันนี้ครูไม่นวดจริงนะเพราะว่าเรานวดเหมือนกันกับขาด้านซ้ายเลยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็ ขึ้นมาเข่า นวดหลังเท้าก่อนนะจ๊ะนวดหลังเท้าก่อนแล้วก็เก็บหลังเท้า พอเก็บหลังเท้าเสร็จ ก็นวดเส้นที่หนึ่งนะคะเส้นที่หนึ่งข้างบนอย่าลืมเปลี่ยนมือนะคะเดี๋ยวไปจิ้มเจาะเขา อ่าอันนี้คือทำให้ดู นะคะนี่นวด แล้วก็นวดเส้นที่สองไม่ยกก้นขึ้นมา แล้วก็นวดเส้นที่สามนั่งทับขึ้นมาโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นครูจะ ไม่ทำให้ดูแล้วข้างนี้เพราะมันทำเหมือนกันกับข้างโน้นนะคะโอเคนะพอนวดด้านซ้ายเสร็จก็มานวดด้านขวาสรุปนะคะ